สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์อยู่ที่นี่ครับตรงนี้นี่ตรงนี้เลยรอๆตรงนี้ ตรงนี้ อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรอายุเท่าไหร่รับใช้พระเจ้านานกี่ปีและมาจากที่ไหน
ครับ ก่อนอื่นผมก็ขอบพระคุณพระเจ้าเนาะที่พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ และผมก็ขอสวัสดีท่านจันโอนและทีมงานและสมาชิกของเขาทุกท่านนะครับ จงว่าพระเจ้าของเราที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็นางผมได้ที่ได้มาถือที่นี่ครับ ที่ผมได้
มาจากจังหวัดอะไรครับอาจารย์
ผมมาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
เฮเมนแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่อง
ครับ แล้วก็
ขับรถกี่ชั่วโมงเนี่ยมาถึงเมื่อวาน6 โมงผมอยู่6 โมงยัน2 ทุ่ม
ครับ
เมื่อวานแม่ฮ่องสอนมาเชียงรายกี่ชั่วโมงสมศักดิ์พนักชอบคนชอบเที่ยวกี่ชั่วโมง 7-8 ชั่วโมงนะ เอเมน
ครับ
หมู่บ้านอะไรครับแม่เสลียง
มุม ครับแม่เสรียงหมู่บ้านขนุนครับ
เอเมนเราจะไปประกาศบ้าง
หมู่บ้านขนมแล้วก็ผมก็ ขอบพระคุณพระเจ้าเนาะที่ผมได้เห็นท่านอาจารย์แล้วก็สมาชิกผมก็ได้ฟังพระคำของพระเจ้าเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าโอ้โหผมมีกำลังขึ้นผมก็มีความเชื่อมากขึ้นผมก็มีความมั่นใจในการรับใช้พระเจ้ามากขึ้นครับแล้วก็ผมก็เป็นพยานนิดหนึ่งครับ
เอเมน
ก่อนที่ผมจะมาที่นี่ผมปวดหลังที่นี่นะผมปวดมากเลยครับ
ปวดนานแค่ไหน
ครับปวดนั้นเป็นอาทิตย์นะครับ
เป็นอาทิตย์เลย
เป็นอาทิตย์แล้วก็เราผมจะให้ ขอนวดให้ก็ไม่หายกินยาก็ไม่หายเมื่อผมได้มาถึงที่นี่ก็ผม บอกอาจารย์อาจารย์ก็อธิษฐานเผื่อผมแล้วก็อาจารย์ก็พูดถึงว่าง่ายอาจารย์ไล่ให้ผม
ชำระ
ชำระ
ไล่ผีชำระ
ครับ ก็ผมก็รู้สึกว่าเมื่ออธิษฐานไล่ เสร็จแล้วก็ผมก็หายเป็นปกติเมื่อไม่ปวดไม่เจ็บแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับ
ตบมือขอบคุณพระเจ้าหน่อย
ผมก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ
อันนี้อาจารย์นะเป็นคนสอนนะถ่อมใจมากเลย
ครับ
เพราะว่าตอนที่นั่งดูเขาอธิษฐานมันปวดมันมวนท้องใช่ไหม
ครับครับ
มันรู้สึกอยากจะอ้วกงี้เหรอ
ครับอยากจะ
อยากจะอ้วกก็เลย สมาชิกที่พามาไม่ได้ <laughs> ได้บ้างไม่ได้บ้างอาจารย์บอกฉวยโอกาสเปิดใจ ผมก็บอกเอาอาจารย์เอาจริงเหรอก็อธิษฐานให้ อาจารย์รับใช้พระเจ้ามากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับประมาณสัก4-5 ปีครับ
15ปี
ครับ4-5 ปี
โอ้4 ถึง 5 ปีหรือ15ปี
ครับ 15 ปี
15 ปีนะ สัตย์ซื่อกับพระเจ้านะเป็นอาจารย์อยู่ประจำโบสถ์ที่ไหนหรือที่ไหนครับหมู่บ้านไหน
อ๋อหมู่บ้านขนุนครับ
หมู่บ้านขนุนเลยเป็นในเครือของอะไรสหกิจสภาเป็นของอะไร
ครับครับ ครับ เป็นสาหกิจ
เป็นสหกิจนะครับเอเมน
ครับสาหกิจ
อยากมีอะไรอยากหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้บ้าง บอกเลยเดี๋ยวผมให้แปลเป็นภาษากะเหรี่ยงด้วยอัดไว้นะ ให้พี่น้องกะเหรี่ยงไปฟังนะเตรียมอัดไว้ด้วยนะ
ครับขอโทษด้วยเนาะสำหรับภาษาไทยคือว่าผมเองผมไม่ได้เรียนรู้เนาะไม่ได้เรียนรู้ศึกษา หนังสือเนาะ เพราะผมไม่ได้จบอะไรแม้แต่ป.1ผมไม่จบแต่ว่าขอโทษด้วยทั้งผมพูดภาษาไทยยังไม่คล่อง ขอพยายามฟังเนาะ
ไม่เป็นไรเข้าใจดีแล้วเดี๋ยวผมจะไปเทศแล้วให้แปลเป็นภาษากะเหรี่ยงเราจะอธิษฐานรักษาโรคขับผีและนำข่าวประเสริฐไปถึงพี่น้องกะเหรี่ยงเอเมน หนุนใจอะไรพี่น้องภาษาไทยและเดี๋ยวค่อยแบ่งปันคำพยานภาษากะเหรี่ยง หนุนใจอะไร
คำผมอยากจะหนุนใจพี่น้องผมเชื่อว่าเนาะพี่น้องที่นี่เนาะอาจจะมีความเชื่อมั่นในพระเยซูคริสต์ทุกๆคนเนาะผมได้เห็นท่านอาจารย์ มั่นคงด้วยความเชื่ออาจารย์ได้หนุนใจทุกคนเชื่อว่า จะรักษาโรคและขับผีจะได้ทุกคนแม้แต่ผมมาฟังแล้วกับผมก็เชื่อว่าผมจะ เป็นเหมือนอาจารย์เหมือนกันครับ
เป็นเหมือนพระเยซูดีกว่าเอเมน
เป็นเหมือนพระเยซูครับ
กลับไปขับผีให้ได้
ครับครับผมเชื่อว่าถ้าจะกลับไปแล้วกับเชื่อว่าจะขับได้เนาะ
เอเมน
ตามที่อาจารย์พูดอาจารย์ก็พูดตามพระเยซูเนาะอาจารย์เอาจากพระเยซูแล้วก็ผมจะเอาจากอาจารย์ เชื่อว่าการรักษาโรคพระเจ้าจะใช้ผลมันยิ่งขึ้นนะครับ
เอเมน
ครับ
ต่อไปเป็นเวอร์ชั่นภาษากะเหรี่ยงเดี๋ยวอัดไว้เลยนะหนุนใจหายโรคยังไงและหนุนใจพี่น้องภาษากะเหรี่ยงว่าให้เอาพระเยซูจริงๆเลิกไหว้ผีไหว้สางไหว้บรรพบุรุษได้แล้วป่วยทั้งนั้น พูดภาษากะเหรี่ยงเลยให้เทศนาเลย5 นาทีเต็มที่ภาษากะเหรี่ยงเลยอาจารย์
ชมกจิบลุเกกสยวาละติญญาปฏิบาเกกสยวาเตาโปโรโปกจะยวาเคปาพี เนาะอเวลมกจะยวาสัวเกปตากิตาบาเกปโดปเทลาเกอะโคเลติญญาปฏิบาเกทอปกิปบาเกตาสุขุสาคุโดมะอะโคดจะนาสปาเตลโปปชินอพีกลาโกกะเดเนาะอเวปเนบาตาโซตามอลกจะยวาปกเชทสกอลกจะยวาตาสาคุจอเนาะปกเชทสกอลกจะยวาตาสาคุสอดิซอลลิซอชีวิสายาชพัดโดเนาะคุจิเตชปตเตเกเชทดอกปอทอเกเนาะเกเชทดอกปอทอเกอันนี้เนาะเขาปกเกเชทก็ลตาคูตาพอลตาซาตพลุคอปูแล้วก็จะยาตาซาคือสอปูดิซอก็จะสุคริแต่ดิซอเล ก็จะสุคริมาลอปาแต่เลลหกดอเบสิแต่ลอจกลุทาก็จะยาซาโกดปาก็จะสุคริซาโกดปาตบอยู่ขอตุลตาโจตไอ้พอบอดตาจุตานาแล้วก็จะเครียปูลอติลอแช่เนาะအခုတာကျူတာနိုင်မေတာလာရေဒိုတာကျူတာနာခိုင်ကဘောလပခရပေါ်တမ်ပူတာကျူတာနာမေတိုဘာနေကကြကြတဲ့တဘာသာဘာကကြကြဘာသာလပေါ်တော့တာကျူတာနာ คือตาจูตานาใครเนี่ยก็จะจบาสุบาซาลอนอปกเลโจดอตาคูตาโพตาซาพลคอเกเชตก็เลก็จะสุครีอัตพิตามาดิสตาซาคือสอกก็โดทอเลทอก็ปบาเกเชตก็ดอตาคูตาโพดอตาซาพลคอนี่เก เนาะปเตเปเนาะชมละเลิกก็จะยก็โชเกโชวาเตาปปีดอปสระโอดาทิงาก็อดก็จะยก็โชเกโชวาตาพิตามาก็โดทอเลทอตือดาเลเลิน แล้วจังหวัดเชียงรายก็ทีก็สิญญาเกก็จะยเลือเต่าโผลาทีมงานคนเนาะ
อย่าลืมเป็นพยานด้วยนะว่าหายยังไงรักษาโรคยังไงอย่าลืมด้วย
ตาบเลือนเนาะ อ๋อที่เมื่อวานใช่ไหม
เมื่อวานได้บอกเลย
อ๋อ เริ่มหาชาคอเนาะมหาชาคอเนี่ยโปเลหีเนี่ยปจอเดชาเจ้าเดชาเนี่ยตนุยยาลิปจีตอาปจีเวตบลาบาเนาะอะโคปอเดสีตบลาเจแพ้เปลตุปเตสระเนาะปเตสระบลอเดสระบาทุผาลปอเดปบอตมบอรปซาปบอทอตุเนี่ยบลอเดลอท่าปตาชากับจอเดชาล้อมมาเนาะปตาชาล้อมมาตุไขเนาะ
คิด
ล้อมมา ล้อมไอเมจวบลัวโพเลจวกแต่ตอนนี้จวอุนก็เลจว มาบลาตาชาเสนก็เนาะขอบโลก็ใจสุครีเนาะก็ใจสุครีดิสอบสระแต่ปาชุปาชาปาโลก็ใจสุครีปาบลาเกก็กะไอ้มาซะซะปโลก็ใจสุครีดปตาชุตาชาบุเกบลาเกเนาะไอ้ปสิบโลก็สิว่าเนาะมอยว่ามีบาตาลากปบาตาสิทอตุเกอาเมน
เอเมน ตบมือขอบคุณพระเจ้า เอ้านี่ <laughs> สลาขอบคุณมากขออาจารย์ขอบคุณมากครับสลานี่ภาษาอาขานะผมก็จะ